ในช่วงต้นยุค 90 โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในชนบท เด็กๆ นั่งอยู่ในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยโต๊ะไม้เก่าๆ เสียงกระดิ่งดังบอกเวลาเข้าเรียน ทุกคนต่างตั้งใจฟัง คุณครูยืนสอนหน้าห้อง ในขณะที่บางคนยังวุ่นวายกับการคุยเล่นกันอยู่ คุณครูที่มีใบหน้าเคร่งขรึม เดินมาแจกการบ้านที่เพิ่งตรวจเสร็จ แล้วก็ต้องเผชิญกับสายตาของนักเรียนที่รอลุ้นคะแนนอย่างตื่นเต้น แต่มีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าน้อยที่ไม่ส่งการบ้าน และรู้สึกกังวลใจอย่างมาก น้อยรู้สึกกลัวเมื่อเห็นคุณครูเดินตรงเข้ามาหาเขา คุณครูถามถึงการบ้านที่น้อยไม่ยอมส่ง น้อยพยายามหาเหตุผลแก้ตัว แต่ก็ถูกคุณครูตำหนิอย่างหนัก น้อยรู้สึกเศร้าและละอายใจต่อหน้าทุกคนในห้องเรียน บริเวณหัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกังวล แต่เขาก็ยังคงยืนฟังคำติเตียนด้วยความเคารพ เชิญชวนกดไลค์ กด subscribe เพื่อรับชมเรื่องราวต่อไป หลังจากที่โดนตำหนิ คุณครูสั่งให้น้อยออกไปยืนข้างนอกห้องพร้อมกับถือไม้เรียว น้อยยืนอยู่ที่ทางเดินนอกห้องเรียน ด้วยความรู้สึกอับอายและผิดหวังในตัวเอง เขาตั้งใจว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เสียงหัวเราะของเพื่อนๆที่เดินผ่านไปมาเพิ่มความกดดันให้น้อยเข้าไปอีก น้อยเริ่มคิดถึงผลที่ตามมาจากการไม่ทำการบ้านและรู้สึก เสียใจอย่างมาก เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน น้อยเดินกลับบ้านเพียงลำพัง ตามเส้นทางเล็กๆ ที่ค่อยๆมืดลงด้วยแสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า หัวใจของน้อยเต็มไปด้วยความกังวลและเศร้าหมองที่ต้องกลับไปบอกพ่อแม่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น น้อยรู้ว่าพ่อแม่จะต้องไม่พอใจและเป็นห่วงเขามาก เขาจึงคิดถึงวิธีที่จะทำให้พวกเขาเข้าใจและให้อภัย เมื่อกลับถึงบ้านน้อยนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าที่ใช้ทำการบ้าน เขาหยิบสมุดการบ้านและเริ่มทำด้วยความตั้งใจ น้อยรู้ว่าการตั้งใจทำการบ้านเป็นวิธีหนึ่งที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก ความรู้สึกกังวลในใจเริ่มคลายลง พร้อมกับความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้น น้อยตั้งใจว่าจะไม่ให้พ่อแม่และคุณครูผิดหวังอีกต่อไป ในเย็นวันนั้น เมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้าน น้อยรีบเอาการบ้านที่ทำเสร็จแล้วออกมาโชว์ให้ดู พ่อแม่มองด้วยความภูมิใจและยิ้มออกมา น้อยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่รับฟังด้วยความห่วงใยและให้กำลังใจน้อย พวกเขาบอกให้ตั้งใจเรียนและทำการบ้านให้เสร็จทุกครั้ง น้อยรับปากและสัญญาจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังอีก วันต่อมาน้อยกลับไปโรงเรียนด้วยความมั่นใจใหม่ๆ เขานั่งเรียนอย่างตั้งใจและยกมือขึ้นตอบคำถามของคุณครูบ่อยครั้ง การที่น้อยตั้งใจทำการบ้านทำให้เขามีความรู้และความมั่นใจมากขึ้น คุณครูสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวน้อย และยิ้มให้ด้วยความภูมิใจ น้อยรู้สึกดีใจที่เห็นความตั้งใจของเขาเริ่มส่งผลดี ในเวลาไม่นานน้อยก็ได้รับคำชมจากคุณครูต่อหน้าเพื่อนๆในห้องเรียน คุณครูยกย่องความพยายามและความตั้งใจของน้อยในการทำการบ้านและเรียนรู้ น้อยยิ้มด้วยความภูมิใจ และรู้สึกว่าเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เสียงปรบมือของเพื่อนๆทำให้น้อยรู้สึกดี และมีกำลังใจในการเรียนมากขึ้น เชิญชวนกดไลค์ กด subscribe เพื่อรับชมเรื่องราวต่อไป ตอนกลางคืน น้อยยังคงตั้งใจอ่านหนังสือ และทำการบ้าน ใต้แสงไฟที่ส่องสว่างจากโคมไฟบนโต๊ะ เขารู้ว่าการตั้งใจเรียนและทำการบ้าน เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต น้อยตั้งเป้าหมายว่าจะเรียนให้ดีที่สุด และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ เช่นในอดีตอีก ความตั้งใจและความพยายามของน้อยทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง สุดท้ายน้อยยืนอยู่หน้ากระจกในห้องพักของเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น น้อยพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันจะตั้งใจเรียนและไม่ขี้เกียจอีกต่อไปเพื่ออนาคตที่ดีกว่า การสัญญากับตัวเองครั้งนี้ เป็นการบอกให้เขารู้ว่าเขามีศักยภาพและความสามารถที่จะทำได้ดีกว่านี้ น้อยรู้สึกภาคภูมิใจในความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง และพร้อมที่จะเผชิญยังกับอนาคตด้วยความมั่นใจและตั้งใจ